เป็นตัวอย่างให้กับกับคนในชุมชนไงว่าเฮ้ยเนี่ยขนาดเมื่อก่อนมันก็ลำบากยากจนนะ
อืม
เนี่ยพอรักการเกษตรทำการเกษตรกันแล้วเนี่ยก็ยังอุตส่าห์เรียนอีก เวลาเวลาไปพูดไปคุยไหนกันบอกเออเนี่ยก็ตั้งใจเรียนสิอะไรเงี้ย
อืม ใช
จะได้อย่างน้อยการศึกษาก็ยังช่วยเราได้อีก
่ เวลาเราติดต่อค้าขายนะ
ครับ
มันก็ยกขึ้นมาอีกระดับหนึงไง
อืมการการศึกษาก็เป็นเรื่องจำเป็น
ใช่
แล้วก็เรื่องการ จำเป็นนะการมีคุณธรรม
พอเราไปเรียนอ่ะเราก็รู้จักคนเยอะขึ้น มันจะทำอะไรได้กว้างขึ้นไง
อืมใช่ แล้วก็ควบควบคู่กับศีลธรรม
นี่ มะนาวไม่รู้โหดแถวนี้ปลูกแล้วทำอะไรบ้างคะ
ตอนนี้เข้าโรงงานมีโรงงานรับซื้อไปทำน้ำไอ้นี่นะน้ำสกัด
น้ำ เหรอ
เออใช่น้ำใช่ใช่ใช่
น้ำเป็นน้ำน้ำผลไม้พร้อมดื่มหรือว่าเป็นยา
น้ำผลไม้พร้อมดื่มครับ
ซื้อ เขาซื้อโลเท่าไหร่คะ
โลละร้อยครับ
อ๋อ ราคาดี
เหมือนรู้สึกว่าปลูกอะไรก็ได้ขายหมดเลยนะตรงเนี้ย
ก็เขาเอาตลาดนำไง
อืม
เขาไม่ใช่ปลูกแบบฉันอยากปลูกก็ปลูกแต่
ใช่
ใช่
อันนี้เขาฉันที่ปลูกเพราะเขาอยากซื้อเรา เพราะเขาจะซื้อเรา
คือเหมือนเขา
เชื่อไหม
เหมือนเขาเชื่อมั่นในระบบแล้วเขาก็
คน คนอื่นขายไม่สินค้าไม่ได้ที่ผมเห็นดูนะ
อืม
แต่ทุกวันนี้ยังมีสองสามบริษัทยังรอการซื้อสินค้าจากผมนะ
อืม อืมก็เขาเชื่อมั่นในระบบที่ว่าเชื่อมั่นใน
แต่ผมยังใช่ยังยังไม่ขายไม่สามารถขายเขาได้เพราะว่าสิ่งที่เราขายเขาได้อย่างอย่างเช่นฟูจิเนี่ยมาซื้อสินค้าผมปั๊บเนี่ย เอ่อเขาก็มาดูราคาผมว่าหน่อไม้ฝรั่งผมอะส่งอยู่ในท้องตลาดเนี่ยโลหกสิบบาท
อืมอืม
ใช่ไหมตอนนั้นคือก็คือเอบานนะนะเสร็จแล้วบริษัทเขาบอกว่าเขาต้องการซื้อจากเราเนี่ยวันละสามร้อยโลโลละแปดสิบบาท
อืม อืม
เชื่อไหมโลกำไรโลต้องยี่สิบบาทแล้วใช้วันละสามร้อยโลยี่สิบบาทคูณสามก็เท่ากับหกพันบาท
อืม เอาได้หกพันบาท
ต่อวันนะ
อืม
เป็นคนอื่นเอาไหม เนอะเป็นผมผมขายเลยไหมเนี่ยผม
ใช่ อืม
ผมตัดสินใจไม่ขาย เขางงเลยอ่ะเขาบอกนี่ขนาดก็เห็นเห็นอยู่ว่าขายหกสิบบาทเขามาขอซื้อแล้วทำสัญญาทุกวันด้วย
อืม
แปดสิบบาททำไมถึงไม่ขาย เขาบอกว่าขายไม่ได้ผมยังไม่พร้อมครับอะไรเงี้ยบอกเขาไปปุ๊บเขาก็ดูเหมือนจะงอนงอนเชิดๆแล้วก็กลับไป
อืมแต่เป็นเพราะอะไรเพราะเราขายอยู่กับคนอื่นแล้วใช่
แล้วก็กลับมาใหม่
ถูกสิ่งที่ผมไม่บอกเขาว่าผมคนอื่นที่เราค้าขายกันมาตั้งนานแล้วไอ้เงิน
ใช่
เห็นเงินตรงนี้แล้วเราจะเปลี่ยนเจ้าซื้ออะไรเนี่ย มันไม่ได้ในความคิดเราคือว่า
อืมอืม
เรานึกถึงบุญคุณเขาอะ คนคนเก่าอะนะ
ใช่
แล้วพอเขา
มันไม่อย่างนั้นมันก็ไม่ยั่งยืนไงสุดท้ายมันก็
ถูกเพราะเราอาศัยความยั่งยืนด้วย
อืม
แล้วก็มาอยู่สักตอนนั้นยังไม่ถึงเดือนสักยี่สิบวันเขาก็โทรมาอีก คุณวลัยลักษณ์ธนากาเจ้าของฟูจิโทรมาเองเลย
อืม
ก็บอกว่า อ้าวจรัญเธอเมื่อไหร่จะตัดสินใจขายให้กับบริษัทฉันสักทีอะ
อืม
บอกหูยผมก็ยังไม่พร้อมครับตอนนี้ ผมขายให้ไม่ได้ครับ ทำไมราคาเจ๊มันถูกไปเหรอพูดเจ๊นะจากเมื่อก่อนเนี่ย
อ่า
<laughs> คุณคุณเนี่ยนี่กลายเป็นเจ๊แล้ว เออ อ่ะเอาไม่เป็นไรพร้อมแล้วขายได้ก็บอกกันก็รอไปอีกประมาณสองเดือนกับสามเดือนอ่ะเขาโทรมาครั้งสุดท้ายแล้ว <coughs> โทรว่าจรัญเมื่อไหร่เราจะค้าขายสักทีเนี่ย <laughs> รอรอมานานแล้วอะไรเงี้ย
เออ
กลายเป็นตอนนี้เราพูดคุยเป็นรู้สึกเป็นสนิทสนมมากขึ้น การ
อืม
การแบ่งแยกชั้นผู้ดีคนรวยคนจนมันหายไปหมดแล้ว
อืมอืม
เหลือแต่พี่กับน้องละ ก็ผมรอบนั้นก็เลยตกลงขาย ขายให้จากเขาต้องการสามร้อยผมให้ให้ไม่เต็มสามร้อยอ่ะผมให้สองร้อย
อืม
ก็โมโหอีกทำไมถึงไม่ให้เต็ม <laughs> คือเราต้องการ